สวัสดี
LINE TODAY POP ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับนักแสดงจาก
ZOMVIVOR ค่ะ
ในขณะนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะ ได้เตรียมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ เบื้องต้นได้มีการสันนิษฐานค่ะว่า การแพร่ระบาดในครั้งนี้อาจมีต้นตอมาจากมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเกียรติพัฒน์ค่ะ
ครับผมนะฮะเวียร์ศุกลวัฒน์นะครับ ในซีรีส์ก็รับบทเป็นด็อกเตอร์วิโรธครับ
ครับผม ZeePruk ครับผมรับบทเป็นศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์ครับ
ป๊อกปิยธิดาค่ะ รับบทเป็นกาญจนาค่ะ
ค่ะ เจนนิสอาบน้ำใหญ่นะคะ รับบทเป็นนิ้งการพิชาค่ะ
ครับ NuNew ครับ รับบทเป็นนนท์ครับ
พี่ป๊อก
พี่ป๊อก
เรื่องข้อมูลต่างๆ เรื่องความแตกต่างเรื่องรายละเอียดเนี้ย
ขอบคุณ
พี่ป๊อก
ขอบคุณเวียมากสำหรับคำถามและการโยนมาก็คือซอมบี้ของเราก็จะเป็นแบบเหมือนมีที่มาที่ไป
จะให้ จะให้ได้
มีจุดจากการที่เราจะเริ่มสร้างศรัทธาศรัทธาสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่า อันนี้คือเป็นกิมมิคหลัก มันทำให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็ทำให้เกิดการแพร่เชื้อต่างๆของซอมบี้ค่ะ จริงๆแล้วมันมีเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องลึกกว่านั้น อยากให้ติดตามชมกัน
จริงๆ ซอมบี้ของ Zomvivor ในเรื่อง Zomvivor เนี่ยมีลำดับลำดับขั้นซีรีส์เรื่องนี้ซอมบี้อิงมาจากหลักการวิทยาศาสตร์จริงๆ ก็อยากฝากติดตามด้วยค่ะ รับรองว่าน่าชมแน่นอน
สำหรับผมเหรอครับ ซีนที่ท้าทายของผมน่าจะเป็นซีนตอนท้ายเรื่องเลยครับ เป็นซีนสำคัญมากๆ มาก ๆของตัวละครของผมเลย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่เล่นยากมาก อยากให้ทุกคนรอดูเลยว่ามันท้าทาย NuNew ยังไง แล้วก็มันสำคัญกับเส้นเรื่องยังไง แต่บอกเลยว่าซีนนั้นน่ะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนแปลง แล้วก็จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องได้เลย
ซีนที่วิ่งหนีซอมบี้ละกันกับเพื่อนครับผมมันก็จะมีความเห็นแก่ตัวความแบบมุ่งมานะแตกต่างกัน แล้วก็มีความแบบว่าช่วยเพื่อนความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยครับผมน่าจะเป็นซีนที่วิ่งหนีซอมบี้ครับผมผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวจริงอ่ะ
แล้วซีจะเป็นซอมบี้ไหมคะ
ผมเป็นนะฮะตอนนี้ก็เป็นอยู่ อดหลับอดนอนมาหลายวันผมใช่ครับผมทุกคนต้องรอติดตาม
อยากฝากถึงเรื่อง Zomvivor ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจในการทำมาก ไม่ว่าจะฝั่งนักแสดงเองหรือว่าโพสหรือว่า production หรือว่าทีมช่างหน้าช่างผมเอฟเฟกหรือว่าแม้กระทั่งซอมบี้เองเราก็เลือกนักแสดง theater เข้ามาเล่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศจะได้รับชมแน่นอนยังไงก็ฝากซีรีส์คุณภาพเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ